สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่เป็นผลการออกรางวัลหวย หวยลาวสามัคคี ประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออกห้าสองห้าสองรางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออกสามสองสามสองรางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออกสองสามสองสองสามสองรางวัลเลขห้าตัวเลขที่ออก หนึ่งห้าสองสามสอง หนึ่งห้าสองสามสองนี่ก็เป็นผลออกวันหวยลาวหวยลาวสามัคคี ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย สามัคคีได้รับเงินกันทุกคนนะจ๊ะฝากไว้เลยนะจ๊ะ ซับสไครบ์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยลาวหวยลาวสามัคคีใหม่ในมื้อหน้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า